สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแพง มาพี่น้อง คลิปนี้ก็ โอ้ อันนี้แนวกินแดงน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะแดงน้อยกินขนาดนี้แล้วยำ
ครับ
อ่า
ต้มให้ขากับสามขา
อืม
ต้มให้มันสุกๆกัน
เออมันสุกๆก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ
อันต้มให้แดงน้อยน้ำข้นน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> อันนี้แนวกินแดงน้อยเด้อพี่น้องมีพี่น้องว่า แดงน้อยได้กินหยังอยู่หยังเฮ็ดไทยเบิ่งในเด้อบ่าวเพชรมานั่นเอาพอดีเลยคอยเฮ็ดแนวกินแดงน้อยแล้วคอยไทยพี่น้องเบิ่งน้ำเด้อพี่น้อง เอานี่แหละแนวกินแดงน้อย เอาพี่น้องวันนี้ก็สิใส่รสดีให้น้ำเพิ่นเด้บาดนี้ใส่เกลือด้วยเตรียม
โอ้โห ครับ
โอ้เพิ่นสิเข้มกินบ่ได้เป็นโรคไตเด้อแดงน้อย <laughs> ใส่รสดี
เอา
เอ๊ะมันยังนอกบัดนี้ ใส่ใส่รสดีให้พร้อมเด้อพี่น้อง
ครับ
เอาละเดี๋ยวเป็นโรคไตเนาะพี่น้องบ่ใส่ต้นหอมบ่
ฮะ
<laughs> บ่เป็นหยังหรอกนะ มาทำ ลืมรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งอันนี้ไอ้ดาวมาได้นะราคาพันกว่ามันเลยเนี่ย <laughs> เออแต่ว่ามันก็ดีเด้อล่ะ สมัยตะกี้ผู้เฒ่ามันเฮ็ดอันเป็น เก้าอี้เนาะเฮ็ดเป็นไม้เฮ็ดเป็นหนังเตียวเนาะทำเนาะ เออว่าสวยซุมื้อนี้ เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้มาขายเลยก็ง่ายดีพี่น้องแข็งคือกันนะเนี่ยคนหนักแปดสิบนั่งได้บ่ทำเนี่ย
ได้
ได้เครียดแล้วเนาะ ตะกี้แต่พอเราเฮ็ดเราสิเฮ็ดเป็นนั่นไม้แป้นเนาะตีเอาเนาะตีจำได้เป็นเด็กหน่อยอ่ะพี่น้องก็ดีคือกันเราม่วนซื้อมาแปดสิบบาท โอ้ยเนาะ ที่มันมาเฝ้าได้เฝ้าดีเนาะเฝ้าผู้เบาแม่นเฝ้าผู้เบาหรือเฝ้าเนื้อกินเนี่ย <laughs> ไม่มันสุกแล้วบ่ล่ะ
สุกแล้วเนี่ย สุกแล้ว
อ่าตัววันนี้เขาก็จีเอาไปปรุงให้มันเย็นนิดหน่อยแล้วก็บีซีนมันใส่เข่าให้แดงหน่อยคลุกให้ใส่เข่า เอาพี่น้อง อันนี้บ้าวข้อก็เป็นคนเฮ็ดให้แดงหน่อยเด้อพี่น้อง คือบ่ ให้มันหมดรถน้องไส้
ฮะ
ให้มันหมดรถล่ะ
มักสดน้ำเดี๋ยวคนปาดเดี๋ยว
เออ จั่งใด
เดี๋ยวเขาว่าให้เบิดก็ต้องเอายึดน้ำออกก่อน
อืม มันฮ้อนบ่ เอาบ่วงตักเอาก็ได้ซักเอา ซักซักให้มันเห็นเป็นตอนไปตอนมัน อืม ว่าเอาไว้ เฮาก็บ่กินแหมเจ้าได้กินอยู่บ่ <laughs> พอหยอกว่าบ่ เดี๋ยวมันกินหลายก็ดอก อืม ซักซัก อืม บ่วงน้อยๆซักป๊อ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 ก เอาบาดนี้พี่น้อง เอากินลูก
สาธุกินน่ะ
อ่ะกินลูก อ่าวันนี้กินน่องไก่ไปหลายน่องเลยนะนี่
ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่
มันห่อนอยู่ อืม ค่อยๆมีพี่น้องถามมาพอดีว่า จักแดงน้อยได้กินยังอยู่ยังเอ้าขอกันจะให้เบื้องนะพี่น้องว่ามันกินนี่ยังเด้อ อืม กินคู่มือนะพี่น้องแต่พอปิดบ่ได้ทาย เขาก็ล่างอยู่เด้พี่น้องถาดมันนี่ก็ได้แต่ว่ามันตั้งอยู่นี่มันล่มเนาะครับเนาะ มันพัดขี้ดินมาใส่ของมัน เอากินลูก กินไป อืมอ่าเริ่มกินแล้วพี่น้องเย็นนะบ้า เอาเสียงงัวนะพี่น้อง อืมกินลูกกิน เออกิน อืม ยังห่อนอยู่ กินนะนี่ กัด อืม อืมแซ่บเลยเนาะเพิ่นเนี่ย กิน
แต่มักซดน้ำในเพื่อนนี่
อืมน้ำมันย่างมันล่ะ
ครับ
เอามาใส่มันหน่อยเร็ว
มักซดน้ำคือคนนี่แหละ เอา กินได้บ่เนาะ
<laughs> เอามันยังห่อนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็กินได้อะอย่างน้อยเขาสัญชาตญาณเขา
มักซด
มันก็ไม่ว่าสิห่อนพิลึกพิลือปานนั้นอากาศมันก็เย็นมันก็เศร้าห่อนไว้ เออมา
ซดจนเบิดได้น้ำ
เออ
เพื่อขนมกัน
สดน้ำพร้อม
แม่นเนาะ
เออมักสาป่าเนาะ อันไหนบักมี่ยังว่าใส่ยัง เอาวันนี้กินน้ำเลยได้ละปะเนี่ย
ครับ
เออ
ต้องกินน้ำ
เออ
สิเหลือน้ำให้เบิดซะก่อนเราจั่งกินก่อนเพิ่นน่ะ
อื ม โอดซะดอก ชีวิตข่อยคือกันเด้อพี่น้องลูกชายข่อยเด้นี่ หาหักเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลี้ยงมาก็สิเขา เขาว่ามันแปดเก้าปีแล้วบ่ล่ะพี่น้อง ป๊าดบักพริกไม่หำเห็นไป
ครับ
มันขึ้นคักแท้
กินกับไอ้ส้มมื้อแลง
อืม อืมมักสดน้ำไป
น้ำจนเบิด
คืออ้ายมากินน้ำมัน
ไปกินตอน
อืม
ไอ้
เอาความหมายที่เรียกน้ำให้หมดก่อน
ครับ
อืม
น้ำรัวนี่
เออ กินไปลูก เดี๋ยวพี่น้องแต่เบิ่งตอนมันกินตอนเนาะเฮาเนาะ ให้เขาเลียน้ำก่อน ป้าทำสิว่ากินตอนนี้กินซาน้ำให้หมดก่อนเลยเนี่ย
เนี่ยนะครับเขามากินน้ำ
เอาเอาให้เขากินน้ำก่อนเด้อพี่น้องมันกินตอนยังเบิ่ง เบิ่งพี่น้องที่จังอันคาบออกไปข้างขี้ดินเห็นหยังนั่นฮะ คาบออกไปเห็นหยังนั่น กินกินกิน กินในบ้าลุงเมืองบ้าลุงอยากเห็นว่าเจ้าได้กินหยังอยู่จังได สงสัยผอมหมดแล้ว หอยจังว่าผู้ใดอุ้มขึ้นมาอุ้มรถพี่น้องนะ โอ้เสียงย่ำอ่ะ อืม อืม แซ่บแห้ง เอา เออ กินก้อนเจ้านะ ต้องข้างดอก พี่น้องผู้สาวเพิ่นมานะพี่น้อง แต่ว่าคันแม่นข่อยเอาออกไปให้ผู้สาวมันกินนี่ มันก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย แดงน้อยเจ้าทินมันก็สิแล่นคุบคือเอาก็เลยว่าต้องให้เพิ่นน่ะอิ่มก่อนพี่น้องจนกินบ่หมดดอกนั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่น คันแม่นเฮาเอาไปให้เนี่ยมันก็สิกัดกัน
ห่วงคักหลาย
หวงคักพี่น้อง
ครับ
ไม่ล่ะมาพี่มาเจ้ามาพี่แล้ว
เอาไปกินทางพุ่น
เออเพราะว่า
ครับ
ถ้าคอยให้กินอยู่หันนี่ข้อขาดอยู่นี่พี่น้อง <laughs> เอา
บ่ได้กินดอกอีนี่ก็บ่ฮู้จักหยังเด้นั่น ไปกิน
อืมนั่นนั่นนั่นเอากิน อืม
อืมกินอยู่
แม่นเพราะว่า
ครับ
อันนั้นลูกอันผัวเพิ่นน่ะคันกินอยู่นี่คำนาหมาเนาะหำเนาะ
ครับ ครับ
อืม มันยากพี่น้องเลย เพราะย่านแดงน้อยกัด
<laughs>
เขาเลยต้องออกมาให้อยู่พี่ อันพระเอกเขาบ่ยิ้มน่ะ
เออ
นี่ยังมีแค่สองอันเนี่ยนี่มันกินน่ะ
ได้ครับเบิ่งเนี่ย
อืมแล้วเบิ่งล่ะ อืม
ปลาเพิ่นกินกับข้าวมื้อนี้เนี่ย
เออ
คาบละเป็นร้อยกว่าบาทตั่วเนี่ย
โอ้คักเด้อเพิ่น อายามอายบ่อยู่อายซื้อหัวอาหารพี่น้องเพิ่นบ่รู้จัก
ครับ
กินหัวอาหารเม็ดมันสองสามถุงเอาไปเล่าน่ะ
ครับ
เบิ่งโลดความอ้วนแล้วคนก็งามเด้อกินเม็ดอาหารแต่เดี๋ยวนี้เขาเฒ่าเขาก็เริ่มโลนก็มีน้ำเนาะ
ครับ ครับ
โลนแล้วก็ขึ้นมาอีก
แข้วก็เริ่มไปเบิดแล้ว
แก้วก็เริ่มไปหมดแล้ว
เหลือแต่แข้วกราม
คันคันเนาเอา
ครับ
คันเนาเอาไว้ในนี่ให้ก็บ่เอาดอกพี่น้องเลย
ครับแข้วทางหน้าก็เบิดแล้ว
อืม ผลสุดท้ายก็เอาให้เขากินคือเก่าคอ ผลสุดท้ายพี่น้อง เออ ผลสุดท้ายก็ให้เขาอีกแล้วพุ่นน่ะ สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผม อ่ามื้อนี้บ่าวเพชรก็สิมาลวกหอยให้แม่ครัวมนเด้อพี่น้องเด้อหอยซื้อมาจากตลาดพรเพชรพุ่นน่ะ โอ้ย มันว่าเอาสุกคักบ่อำ
ครับ
ลวกให้แม่ครัวมนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เนี่ยบางคนนะเขาเจ้ามากินดิบนี่แบบว่าบ่สุกคักนี่มันก็เอาแค่นาทีเดียวบ่หรือว่าสิบห้าวิหรือยี่สิบวิก็แล้วแต่สูตรไปเนาะอำเนาะ
ครับ
แต่ของเฮาเฮาเอาสุกเลยให้สาวมนเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอันนี้ของแม่ครัวมนเด้ออันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อืม เอ้ย คักปานเนี้ย แต่เสียบไปกัน เพิ่นก็สิมากินตลอดเพิ่นย่างกุ้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิย่างกุ้งกินครับ อันลวกหอยแครงพี่น้องเอ้ยลวกหอยแครง นี่มันก็สิลวกหอยแครงอันนี้บ่เผ็ด ลวกให้สุกแล้วเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ลวกสุกแล้ว ลวกหอยแครง อร่อยอร่อยกัน บรรยากาศวันนี้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย โอ้มันนี่อีเกิ่งก็ออกตะ ตะเว้นแต่ว่า น้องมันนี่เบิ่งเบิ่งบรรยากาศลมเลยพี่น้องหนาวเด้อพี่น้องดูแลสุขภาพให้มันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง อ่าขอได้มาจมน้ำองค์ครูมโนลมเด้อพี่น้อง มองจากเงี้ยนบ่าวเพชรไปเด้อนี่พี่น้อง ช่องเบิ่งดีๆเห็นบ่พ่นน่ะ ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นภาพองค์ใหญ่บ่ เงี้ยนบ่าวเพชรเหลียวไปเห็นเลยเด้ อืม องค์ครูมโนลมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ